เล่า หลอน ตอน ผีนางรำ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนคุณฝนได้ถูกอาจารย์คัดเลือกให้รำเปิดพิธีเปิดตึกเรียนใหม่ การแสดงมีหลายชุด ชุดแรกเป็นรำอวยพร ชุดที่สองเป็นรำสุโขทัย ส่วนคุณฝน รำระบำกฤษดาพินิหารคู่กับตัวพระซึ่งเป็นกระเทยเพื่อนตัวเอง ปกติรำกฤษดาพินิหาร จะนิยมรำสองคู่ คือตัวพระสองตัวนางสอง แต่ด้วยความที่ตัวพระของโรงเรียนนั้นหายาก จึงรำแค่คู่เดียว คือคุณฝนกับเพื่อน ทุกครั้งที่ซ้อม คุณฝนจะไหว้พ่อแก่ทุกครั้ง และกล่าวขอโทษทุกครั้งหากรำผิดพลาดตรงไหน คุณฝนรู้สึกใจวิววิวตั้งแต่ตอนซ้อมก่อนวันงานสองอาทิตย์แล้ว แต่คุณฝนก็คิดซะว่า เราคงคิดมากไปเอง เพราะกระเทยเพื่อนของคุณฝน นางก็พอมีเซนส์แต่นางไม่ได้พูดหรือทักอะไร คุณฝนจึงไม่ได้คิดอะไรมาก ทุกวันตอนที่คุณฝนซ้อมรำพร้อมเพื่อน คุณฝนจะซ้อมท่าต่างๆรอก่อน ห้องซ้อมรำจะเป็นห้องกระจกกระจกรอบห้อง ด้านหลังบนสุดจะเป็นพ่อแก่ ถัดมาจะเป็นพวกชฎาเกี่ยวหัวและชุดไทย เครื่องประดับต่างๆตรงเหนือกระจกกลางห้อง จะมีหุ่นนางรำตัวพระกับตัวนางวางอยู่ข้างบน ทุกครั้งที่รอเพื่อนมา คุณฝนก็จะทบทวนท่ารำเพื่อให้ซ้อมไวขึ้นจะได้กลับบ้านเร็ว น้องๆที่รำชุดอื่นก็ทยอยกลับบ้านแล้ว เพราะเวลาเลิกเรียนของหมอห้าคือห้าโมงเย็นกว่าจะลงมาซ้อมรำ เด็กๆก็กลับบ้านเกือบหมดแล้ว วันนั้นคุณฝนซ้อมรำอยู่คนเดียว แต่ความรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา เอียงหัวรำท่าต่างๆหางตาจะมองเห็นเหมือนมีคนมารำด้วย ตอนนั้นคุณฝนกลัวมากเหงื่อแตกเต็มไปหมด ทั้งๆที่ห้องซ้อมรำนั้นเป็นห้องแอร์ เสียงดังแกรกแกรก กระเทยที่เป็นเพื่อนคุณฝนเปิดประตูเข้ามา กระเทยคนนั้นก็ทำหน้างงๆแล้วถามคุณฝนว่า
เมื่อกี้ครูออกมาดูท่าให้เหรอ เห็นยืนรำท่าเดียวกันเลย
คุณฝนก็เงียบ ไม่พูดจนเพื่อนสังเกตได้ว่าคุณฝนหน้าซีด จึงให้พักก่อนแล้วค่อยมาซ้อมกันก่อนจะกลับบ้าน คืนก่อนวันจริงคุณฝนเข้าห้องนอนตั้งแต่หัวค่ำ เพราะต้องรีบไปโรงเรียนแต่เช้า ช่วงที่คุณฝนกำลังเคลิ้มจะหลับ ก็เห็นเงาจากแสงที่ลอดมาจากหน้าต่างตรงกลางห้อง คุณฝนเห็นเหมือนผู้หญิงกำลังร่ายรำอย่างอ่อนช้อย คุณฝนก็รีบคมตาแล้วท่องนะโมตัสสะจนเผลอหลับไป พอตื่นนอนคุณฝนก็รีบออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้าเพื่อไปแต่งหน้าทำผม ตั้งแต่ก้าวออกจากบ้านนั้นหมาก็หอนทันที เหมือนกับมันนัดกันมาหอนในซอยหอนดังลั่น จนพ่อคุณฝนขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาเพื่อไปส่ง พอมาถึงโรงเรียน คุณฝนก็มาแต่งหน้าทำผมทันที การแต่งกายของระบำกฤษดาภินิหารเป็นชุดเครื่องใหญ่ หากนึกไม่ออกให้นึกถึงชุดนางสีดาในเรื่องรามเกียรติ์ไว้ ชุดแบบนั้นเลย พอแต่งตัวเสร็จคุณฝนรู้สึกอึดอัดมาก จะว่าเป็นเพราะชุดมันแน่นก็ไม่ใช่แน่ๆ อึดอัดอยู่ในอก พอคุณฝนแต่งตัวเสร็จสักพักกระเทยคนที่เป็นเพื่อนก็เดินมาหา นางแต่งตัวเสร็จแล้วเหมือนกัน นางพูดออกมาว่า
จะเกิดอะไรขึ้นก็รำให้จบเพลงนะ มีสติไว้มากๆ
คุณฝนแทบอยากจะร้องไห้เพราะคำพูดของเพื่อน ได้แต่พยักหน้ารับเท่านั้น จนเวลาใกล้เก้าโมงที่พิธีเปิดงานจะเริ่ม การแสดงชุดต่างๆก็ไปสแตนบายที่หลังเวทีในสนามหน้าเสาธง การแสดงชุดแรก และชุดสองผ่านไป จนถึงการแสดงของคุณฝน คุณฝนและเพื่อนร่ายรำตามแบบที่ซ้อมกันมา ใบหน้ายิ้มแย้ม ทั้งๆที่ในใจก็กลัวเหลือเกิน ความรู้สึกอึดอัดก็ทวีเพิ่มขึ้น จากรำแค่สองคน คุณฝนสัมผัสได้ถึงนางรำตัวนางอีกคน ที่ยืนรำอยู่ข้างหลัง เสียงดนตรีดังขนาดไหน แต่คุณฝนได้ยินเสียงหายใจฟืดฟาดอยู่ข้างหลัง คุณฝนอยากจะวิ่งหนีให้รู้แล้วรู้รอดแต่เพื่อนก็บอกว่าให้รำให้จบเพลง จนถึงช่วงสุดท้ายของเพลง คุณฝนเอียงหัวไปทางซ้าย ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่า ตั้งใจรำสิ พร้อมกับความรู้สึกเหมือนโดนมือจับหัวให้เอียงอย่างช้าๆตามจังหวะเพลง คุณฝนเริ่มน้ำตาคลอ เหมือนมือเย็นเฉียบทั้งๆที่อากาศร้อนมาก ในใจอยากเร่งให้จบเพลงไวๆจนอีกอึดใจการแสดงก็จะสิ้นสุดลง คุณฝนตัวสั่นเทิม จนต้องมีคนพยุงออกจากตรงนั้น อาจารย์พามานั่งพัก กระเทยคนที่เป็นเพื่อนก็วิ่งตามมา อาจารย์ถามว่าเกิดอะไรขึ้น คุณฝนยังไม่ได้ทันตอบเพื่อนก็พูดว่า
มีคนมารำกับพวกหนู เป็นตัวนางมายืนรำอยู่ข้างหลัง
คุณฝนนั้นไปมองหน้าเพื่อน แล้วก็ถามเพื่อนว่ารู้ได้ยังไง คำตอบที่ได้ก็คือ ก็กูเห็นเงาใส่ชุดไทยเดินตามตั้งแต่ตอนแต่งตัวเสร็จแล้ว พอตอนรำกูก็เห็นเขายืนรำอยู่ข้างหลัง บางทีเขาก็ประคองมือรำวันนั้นทั้งวัน คุณฝนอยู่ในอาการหวาดกลัว จนต้องโทรบอกให้แม่มารับกลับบ้าน วันถัดมาคุณฝนมาโรงเรียนตามปกติ แต่มีอาจารย์ท่านหนึ่งทักว่ากฤษดาพินิหาร มันต้องรำเป็นคู่ไม่ใช่เหรอ ทำไมเมื่อวานรำกันสามคน หลังจากวันนั้น คุณฝนรีบชวนกระเทยคนที่เป็นเพื่อนไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้น จากนั้นคุณฝนก็ทำใจอยู่นานกว่าจะเข้าห้องนาฏศิลป์ได้ ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ เวลารำอะไรก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเลย อาจารย์และคนอื่นๆเชื่อว่าวิญญาณตนนั้น คงอยากให้การแสดงของคุณฝนออกมาอย่างไม่ผิดพลาดจึงมาคอยช่วยเหลือ